สวัสดีค่ะท่านผู้ชม Jedank เหมือนโทรหาเซียนหนองคายเนาะค่ะเนาะ ให้ตัวเด็ดตัวไหนเมื่อวานนี่เพิ่นให้ข้อมูลมาแล้วศูนย์กับห้าเนาะค่ะ มื้อนี้สิแม่นบ่ ศูนย์กับห้าสิยังคงมีอยู่ สวัสดี
เออ
สวัสดีค่ะ
ครับ
อ้าวได้แล้วแม่นบ่
ส่งไปเมื่อกี้นี่ครับ
อ้าวบ่ อ้าวบ่ทันได้เบิ่งเด้นี่ ตีตารางไว้เรียบร้อยแล้ว
ครับโอ้ตัวได้โทรเขาว่าเนาะอันยามจังซี่ไปย่างหัว
<laughs> เอาบ่ต้องบ่ต้องเอาเลขเข้าสะก่อน ไว้ทีหลัง
บ่ได้โทรเงินล้านบ่ได้เอาโทรเงินล้านมาให้หรอก
<laughs> เอา เอฟ ซี ท่านใดถูกกับช่วย ค่าขนมเพิ่นเนี่ยเนาะค่าน้ำใจเป็นมาลัยน้ำใจค่ะ ให้
ค่านางเคลียร์ติ
ค่านางเคลียร์ค่าวีซ่าเนาะค่าวีซ่า
เออก็แม่น ก็แม่นอยู่ดอกว่ากับบ่นั่นนี่ดีกับบ่เข้า
พอมีกำลังใจเฮ็ดแม่นบ่ล่ะเฮาก็คิดว่าเฮาสิเฮ็ดเพื่อท่านผู้
บ่ว่าสิ แม่นแม่น
ไอ้คิดแบบแคบๆเนาะเฮ้ยสิเฮ็ดเพื่อคนอีหยังเฮ็ดซื้อเอาแต่ว่าเดี๋ยวนี้เฮาอยากแบ่งปันเนาะ
ครับ
อยากแบ่งปัน
เออมันเหมือนบ่เป็นดอกก็จะว่าเฮามีน้ำใจแค่นั้นแหละบ่ต้องไปเว้าหยังหลาย
จ้ะ ค่าน้ำใจเพิ่นเฮ็ด
เว้าหลายก็คือบังคับพระเจ้า
บ่ได้บังคับเนาะ
พระเจ้าให้กินก็จังได้กินนะนะ
จ้ะ เฮาก็สิมีกำลังใจเฮ็ดดิบัดนี้แม่นบ่คะถ้าได้ค่าน้ำใจแล้ว
ครับ
เออ
ห่วยออกให้ตรงเวลาเป๊ะเป๊ะเบิดแล้วคันมีกำลังใจ
คันเขา เขาเจ้าถูกวุ่นวุ่นเบิดบ้านเบิดเมืองค่าขนมก็บ่ได้นี่โอ้ก็สิน้อยใจอยู่เด้เนาะ
ก็ก็มีหน่อยหนึงอยู่
อืม เอาว่าตัวเลขเอาเพิ่นถูกรอบไหนนี่ละถูกรอบนี้ละ
เอา แล้วเบิดแล้ว แล้วเบิดแล้วมันบ่
จ้ะติดตารางไว้แล้ว
โอ้ยอันนี้ผู้ใดโทรก็ดอกเดี๋ยวเปิดตำราก่อนเดี๋ยวจะจำบ่ได้
จ้ะ
แต่ว่ามื้อนี้มีแต่กรอกอย่างเดียวมันบ่เตรียมตัวแล้ว
จ้ะเตรียมตัวแล้ว
วันนี้ยังเด็ดเด้อ
บ่
อืม แถวเทิงก็ห้าสองเจ็ด
เดี๋ยวเด้อ
ครับ
ห้า สอง เจ็ดค่ะ เดี๋ยวแล้ว
แถวล่าง ศูนย์เก้าหนึ่ง
ศูนย์เก้าหนึ่ง โอเคเลยแล้ว
เด่น
เด่นบน
เด่นบ่บนบ่บนบ่ล่างล่ะ
เด่น บ่อ๋อ โอ้บนล่างเนาะ
คือเลขวิ่งนะนะ
อ๋อเด่นจะ
ศูนย์ห้าศูนย์กับห้า
เด่นบน ศูนย์กับห้า โอเค
บัดนี้ก็ลงลงมาจับคู่บัดนี้
จ้ะ
เอายัง
จ้ะจับคู่
ห้าสองห้าเก้าห้าเจ็ด
เดี๋ยวทีละตัวห้าสอง
อ่านะโลดไปโลด้
ห้าเกา ห้าเจ็ด
ลงมาแถวสอง
โอเคแล้วแล้ว
หลักศูนย์ละบัดนี้ ศูนย์เก้าศูนย์ห้าศูนย์เจ็ด
ศูนย์เก้า ศูนย์ห้า ศูนย์เจ็ด ค่ะ
เลขสามตัวสองหาง
ค่ะ สามตัว
สามตัวสองหาง
จ้ะ
ห้าเก้าสอง
ห้า เก้าสอง
หางที่สองก็ห้าศูนย์เก้า
ห้าศูนย์เก้า
ตัวตัวชอบตัวชอบ ตัวชอบจะศูนย์เก้ากับห้าเก้า
ศูนย์เก้า ห้าเก้า
ขีดเส้นใต้
โอ้เขาเป่าเลย
ตัว ก็สามหางก็เอาศูนย์ห้าเก้า สี่
ศูนย์
ห้าศูนย์เก้าพูดผิด
ห้าศูนย์เก้าอ๋อ
ครับนั่นแหละนี่ตัวเดียว
มันสิบ่ออกตัวมันสิบ่ออกตัว
ทางเดียว
<coughs> เว้าผิดนี่บ่
บางยาด้วยกันบางยาบอกผิดเจ็ดหาดูดูบางยา
อืม อืม
มันกับบเนี่ยนะ
ที่จริง ที่จริงเป็นห้าศูนย์เก้าโอ้ยเป็นเป็นเป็นศูนย์ห้าเก้าศูนย์เก้าห้าดีงาม เนาะ
งวดนี้ผมมามาเกี่ยวศูนย์ไว้นะ
อ๋อศูนย์ไว้ห้า
ครับ
อืมเจ้าพ่อหมู่บ้านให้ศูนย์กับห้าเนาะ
ครับ
ตัวคือตัวเด่น
กับกับกับบ่บ่ต้องเอาตามผมก็ได้ก็แล้วแต่ที่สิไปจับเอาก็คือบางอย่างเนี่ยจับไปจับมาจับอยู่ในช่องอ่ะ
คืองวดก่อนให้ให้ให้ห้ากับหนึ่งเด่นมันบ่ตัวเด่นอาจจะมาตัวเดียวมันบ่ล่ะ
ครับ ครับครับ
อืม ห้าศูนย์เจ็ดแถวบนศูนย์เก้าหนึ่งแถวล่างจับคู่เอานะ
ครับ
ตามความชอบ
ครับ
นะ
จับไปจับมาแล้วแต่ความชอบในใจเจ้าของมีอยู่แล้วจับใส่
กับ ก็ว่าเพิ่นให้ จับคู่ว่าถือเขาก็จับเอาเนาะ
ครับ
อืม
อยู่ในนี้แน่นอน
จ้ะ โอเค
แต่ว่าคันแต่ว่าคันเลขว่าท่านออกมันก็งงทางไปหรอว่าผู้ใดก็ได้เนาะ
อืม แม่นอยู่ เรียกออก
คันเลขออกแล้วโอ้แต่ว่าเฮ็ดฟ้องไปทุกคน
งวดนี้สิออกแถวยาวหรือออกตามฟันป่าอ่า
อันนี้เนาะตามใจผมที่ที่ผมมักเนี่ยผมว่าแถวล่าง
ศูนย์บ่
ครับแถวล่าง
อืมสั่นก็เอาไว้แนมกับท่านอื่นมาตรงกันตัวใดเนาะ
ครับครับครับ
ก็จัด อ่า
บ่ได้หลอกบ่ได้เนี่ยผู้ใดหรอกแต่ก็คือเฮ็ดโลด
เบิ่งไว้ แนมไว้
แล้วแต่ผู้ใดครับแล้วแต่ผู้ใดสิมาตรงบ่ตรงผมบ่ได้สนผมบ่สนผม
ถ้ามัน ถ้ามันตรงใจกับเลขเฮาหรือว่าตรงกันกับเลขเฮาเราก็จัดหนักเนาะตัวนั้นเนาะ
แม่นแม่นเปรียบเทียบได้เลยเปรียบเทียบ
อุ้ยมื้อคืนนี่ มื้อคืน สิเว้าสู่ฟัง เขาเจ้าฝันว่าตำรวจสิมาจับ Jedank อืม
อืม
แม่ป้าถือเลขอีกแล้วล่ะเมื่องวดก่อนเขาก็บอกว่าแม่ป้าสิถือเลขดิมื้อนี้ฝันเห็นแม่ป้าว่าอันนั้นอันนี้เขาว่าเนาะบัดนี้งวดนี้เขาก็ว่าไปไปมาเดี๋ยวนี้ล่ะก็เลยเขาก็เลยบอกว่าหลานก็เลยบอกว่าอันแม่ป้าสิถือเลขอีกดิย่าสิถือเลขอีกดิงวดนี้ว่าซั่นเขาว่า
อืม เออเออ
เอาเลขบ่ทันได้ซื้อเลขบ่ทันได้มาอยู่ก็เลยว่าจั่งซี้
ที่ที่ตัวนี้เดี๋ยว
เดี๋ยวก็สิซื้อไว้นี่ล่ะเขาฝันว่าต้องถือเลขอีก
ฝันฝันเป็นเป็นตัวเลขปะ
หึ
เป็นตัวเลขปะ
บ่ บ่เขาฝันว่าโจรสิมาจับสิมาแม่ป้าแม่ป้าก็เลยบอกเก็บเงินไว้เสี่ยงเงินไว้เออเงินกองใหญ่ๆนั่นเขาว่าเอาพระ
อืม
เขาก็เลยได้แต่พระไป
โอ้
ได้แต่พระไปได้แต่ของขลังไปแต่ว่าเงินบ่ได้เงินเราเก็บไว้แล้วเสี่ยงไว้แล้วซั่นแม่ป้าอันต้องถูกเลขอีกคักๆว่าซั่นเขาว่า
โอ้โอ้ ผมผมมีลางสังหรณ์ผมมักตัวขีดเส้นใต้
นะ
มักแฮงแฮงว่าซื่อขนาดนี้ขนาดขนาดเลขออกมาใหม่ๆเด้
ศูนย์ ศูนย์เก้าห้าเก้าเก้าต้องอยู่ท้ายแสดงว่าเก้าจะอยู่มีอยู่ท้าย
ครับ ผมมักมัก
อ๋อก็ใส่
มักเป็นจังได๋บุครับ
ก็ใส่ห้าเก้าสองเก้าเจ็ดเก้าเอาเจ็ดเก้าออกไปแล้วเนาะ
ครับ
<laughs> ยังศูนย์เก้า
มันออกไปแล้วออกไปแล้วมันก็บ่แน่มันอาจจะวิ่งใส่กันก็ได้
หนึ่งเก้า ศูนย์เก้าหนึ่งเก้า
ครับ
เอาคาดว่าตัวมันออกไปแล้วเก้ากับเจ็ดนี่บ่ต้องเอามาใส่กันก็ได้เฮาก็จับตัวอื่นมาใส่กันนี่มันสิง่ายกว่าเนาะ
ครับ มันก็สิน้อยลง
อืมแม่นอยู่เลขผู้นั้นผู้นี้มาสิหลงทางก่อนแม่นบ่
แม่นแม่นแม่นหลงอีหลีผมว่าเพราะว่ามาลืมเลยเดะ
อืม อืมเอาขอบคุณหลายๆที่ให้ข้อมูล
ครับครับ
รวยๆถูกหวยไปด้วยกันได้จักบาทว่าหั่นบ่ได้
บ่ได้บ่ได้จักบาท
อ่า ดวงวาสนาคนเฮาบ่เท่ากันจั่งซี้ล่ะ
ครับไปซื้อมันมันซื้องวดก่อนแล้วก็เลยเข็ดก็เลยบ่ซื้อไง
โอ้เอาเอาบ่ต้องซื้อดอกเจ้าของเดี๋ยวเอฟซีถูก
ครับ ครับนั่นล่ะ
เอฟ ซี โอนให้ผู้ละร้อยสองร้อยก็ได้หลายเองล่ะ
สาธุเนี่ย
เนาะให้ถูกอีกงวดนี้
ผมผมสิบ่นั่นดอกผมมาเล่นนะผมมาเล่นเล่นเล่นลอตเตอรี่สองสามใบบ่บางอย่างนี่
เนาะ ดวงเฮาบ่มีอย่าไปเล่นมันสิขัดเพิ่น
ครับครับ
ให้เพิ่นเอาโลดเฮ็ดให้เพิ่นเอา
นั่นน่ะ
เพิ่นมีเฮาก็มีคือกันล่ะเนาะ
นี่ล่ะนี่ล่ะ ครับครับ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะอ่ะขอบคุณเซียนหนองคายเนาะเพื่อแบ่งปันข้อมูลให้เฮาขอบคุณในน้ำใจเด็กถือแล้วมีมาไล่น้ำใจให้อยู่ดอกเนาะ Jedank ก็ให้เพิ่นคือกันนะคะท่านผู้ชมนี่ค่ะเซียนหนองคายห้าสองเจ็ดเนาะบึง นี่ค่ะข้อมูลเก่า J Dang ก็เฮ็ดมุนอุ้ยปุ้ย เอาตัวนี้สี่สี่ เจ็ดห้า เนาะออกสี่เจ็ดห้าออกมาตัวนี้เนาะค่ะเนาะ งวดก่อนนี่ สี่ห้าหนึ่ง เพิ่นก็เน้นให้ที่หากับหนึ่งหนึ่งบ่ออก ตัวเด่นเพิ่นต้องมาเนาะ นี่ก็ห้าเจ็ดเพิ่นจับคู่ให้ ผู้ใดมักตัวใดก็จับคู่เอาเด้อค่ะท่านผู้ชมนี่เนาะ นี่ข้อมูลเก่าไอ้ที่เก่าๆจริงๆนะงวดก่อนกับเจ็ดศูนย์ห้ามันอยู่ตรงนี้มันก็ออกห้าศูนย์เนาะค่ะอยู่แถวล่างเนาะเจ็ดศูนย์ห้ามันออกเจ็ดห้าศูนย์อยู่แถวนี้แต่ว่างวดที่ผ่านมาสี่เจ็ดห้า นี่เนาะ เพิ่นจับคู่ให้ สามตัวสามตัวบ่ถูกเนาะ เพิ่นจับคู่ให้ห้าเจ็ดค่ะ มางวดนี้เพิ่นกะให้ ห้าสองเจ็ดศูนย์เก้าหนึ่งจับคู่เอาค่ะมักตัวใดเนาะ แล้วก็เพิ่นจับคู่ให้นี่ค่ะ เด่นศูนย์กับห้าเนาะ เด่นศูนย์กับห้า จับคู่ ห้าสองห้าเก้าห้าเจ็ด อ้าวห้าเจ็ดออกไปแล้วง่ายค่ะเราตัดทิ้งเลย เก้าเจ็ดออกง่ายมันเราตัดทิ้งเลย เนาะ ให้ง่ายค่ะงวดนี้ง่ายก็ทุกงวดเด้ ศูนย์เก้าศูนย์ห้าศูนย์เจ็ด สามตัวกะห้าเก้าสอง ห้าศูนย์เก้าเพิ่นมักหาศูนย์เก้าเนาะค่ะ เพิ่นมักศูนย์ หามันออกไปแล้วมันสิบ่มาบ่ ถ้ามามันก็ออกห้าสองห้าเก้า ห้าหนึ่ง ห้าศูนย์ก็ออกไปแล้วห้าเจ็ดก็ออกไปแล้วแห้งง่ายค่ะท่านผู้ชมเหลือหนึ่งสองสามสี่ เนาะ ตัวเด่นเพิ่นน่าจะบ่มานำกันเนาะงวดก่อนเพิ่นเด่นหนึ่งกับห้า งวดนี้ก็น่าจะบ่มานำกันค่ะ ศูนย์เก้าดอก ถ้าศูนย์มาถ้าเจ็ดมาก็จะเป็นเจ็ดศูนย์เจ็ดเก้าเจ็ดเก้าบ่ได้เจ็ดหนึ่งบ่ สองเจ็ดหนึ่งบ่ <coughs> สวยคือกันเลยค่ะเอาไปเปรียบเทียบกับเจ้าอื่นค่ะท่านผู้ชม เดี๋ยว J Dang จะลงคลิปคุณกัญญาให้ต่อไปเนาะว่าเพิ่นสิมาตัวใดตรงกันกับ เออเพิ่นบ่ ตัวใดมันตรงกันก็จัดหนักเลยค่ะ ศูนย์เก้าศูนย์ห้าศูนย์เจ็ด งวดก่อนพูนเพิ่นก็จับคู่ถูกอยู่ได้หาศูนย์นะ จับคู่ถูกอยู่ได้นะ ศูนย์ห้าห้าศูนย์งวดที่ผ่านมาก็หาเจ็ดอ่าเพิ่น จับถือตกกลับ งวดก่อนก็ หาศูนย์กับเขาเนาะ เขามาหลายงวดเลยเด้ค่ะท่านผู้ชม ก่อนศูนย์ห้านั่นก็ถูกถูกค่ะ นะคิดว่าถูกนะถ้าจำว่าผิด ถ้าจำผิดก็ขออภัยนะถูกถูกมาหลายงวดแล้วแม่ แต่ก่อนเลขเพิ่นถูกตลอดมาบ่ถูกสองงวดนะ บัดนี้ก็มาเข้า อีก แคปหน้าจอไว้แล้วเนาะท่านผู้ชมเนาะ พิจารณาเป็นแนวทาง ห้าสองเจ็ด ศูนย์เก้าสองอ่ะ จับคู่ก็ ห้าสองห้าเก้าห้าเจ็ด ศูนย์เก้าศูนย์ห้าศูนย์เจ็ด ห้าเก้าสอง ห้าศูนย์เก้า เจ๊แดงว่าจะเป็น ศูนย์ห้าเก้าว่ะนี่ ศูนย์ห้าเก้า อีกตัวหนึ่งตัวร่องเนาะคิดเจ๊แดงคิดว่านะ ความจะจะเป็นสวยๆนะคือศูนย์ห้าเก้าท่านผู้ชมว่าบ่ ศูนย์เจ็ด ศูนย์ห้าก็ออกไปแล้ว เนาะ ถ้าศูนย์มาเพิ่นเพิ่นสอบแถวล่างค่ะเพิ่นว่าศูนย์น่าจะมากกว่าหาเนาะ หาออกไปแล้วหาเจ็ดเจ็ดหางวดก่อนมันจะยังเหลือบ่ เอาบนล่างเด้อค่ะเลยเพิ่นเป็นบนเป็นล่างเนาะ ซื้อได้ทั้งบนทั้งล่างนะ เอาท่านผู้ชมโชคดีร่ำรวยถูกหวยไปน้ำกันใครสนใจครีมก็ทักมาเด้อค่ะเด้อครีมก็ยังมีอยู่นะคะ day cream night cream นะคะ day cream night day cream night cream พร้อมสบู่ค่ะ หนึ่งเซตอันนี้ถุงตีฟองเยี่ยวทิ้งเด้อค่ะโอ้แกสบู่ใส่แน่นี่ไป ถูนี่ฟองขึ้นหลายค่ะบ่เปลือง เนาะนี่คือถุงตีฟอง เอาเอาสบู่ใส่ในนี่เขาก็ถูอุ้ยฟอง เยอะค่ะ ฟองเยอะแต่ในสบู่ของเราไม่ใช่ฟองกระจายนะเป็นฟองที่ละเอียดค่ะตัวนี้ยิ่งดีมากฟองละเอียดเนี่ย เจ๊แดงก็ใส่เบอร์ทั้งสองตัวนี้ก็เป็นฟองละเอียดไม่ได้เป็นฟองฟู นะคะ บ่ได้ลื่นบ่ได้ลื่นมากมายเป็นคือฟองนุ่มนิ่มเลย ใครสนใจก็ทักมาตามเบอร์โทรขึ้นให้หน้าจอเนาะค่ะเนาะ แถมถุงตีฟองให้ด้วยอย่าทิ้งเด้อค่ะนี่ถุงตีฟองเวลาแกะออกแล้วก็สบู่ใส่ก็ไปถูขัดผิวได้น้ำสวยน้ำผู้ใดขี้ไข้หลายๆนะเนาะ โอ้ยขัดลงไป นะคะเอา ท่านผู้ชมโชคดีร่ำรวยถูกหวยไปน้ำกันงวดวันที่สิบหก กันยาสองห้าหกสี่งวดต่อไปเฮาสิไปตามให้เนาะค่ะ ตามปู่สำนักสงฆ์ตามคุณกัญญา เนาะตามแม่สารคามเนาะค่ะ โชคดีร่ำรวยถูกหวยงวดวันที่สิบหกนี้นะคะขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะคลิปหน้าเจอกันใหม่